บอกต่อ
บอกต่อนะคะ
บอกต่อ บอกต่อ บอกต่อ
บอกต่อค่ะ
บอกต่อ
บอกต่อ กินอะไรดีน้า
สวัสดีครับ วันนี้พี่ๆชาว U2T บ้านฉาง จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน เราไปดูกันเลย
บอกต่อกินอะไรดีนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชายไข่หวานก๋วยเตี๋ยวกัญชาบูค่ะ
กินอะไรดีนะ
วันนี้เราจัดชุดใหญ่เลยเราสั่งมาเป็น
signature ของร้านนะคะ ก็จะมีหม้อไฟเรือหมูชาบูค่ะ
กับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูรวมต้มยำไข่หวานค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง เลยพี่
เรามาชิมกันเลย อะไร
เอาต้ม
นี่นะคะก็จะเป็นหมูหม้อไฟนะคะ
ชาบูเป็นหมูในชาบูรสชาติเป็นไงก๋วยเตี๋ยวเรือปะ
อืมซิ่งมาก
จริงเหรอ
อืม
แบบหมูเหมือนเรือก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมแต่ว่าเขาเอาทำมาเป็นแบบว่าหม้อชาบู
ค่ะ
เอาแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบทำเป็นหม้อชาบูต่อไปเรามาชิมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวานนะคะอันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กมาเดี๋ยวขอลองชิมเส้นก่อนว่าต้มยำจะแซ่บขนาดไหนโอ้โอ้ my god อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอร่อย
ไข่นะคะ
ให้ไข่มาแบบเฮ้ยเขาเป็นหมูมีหมูให้หมูมาชิ้นไข่รสชาติเป็นไง
ไข่หวาน
ไข่หวานไข่หวานสมชื่อแต่ว่าต้มยำก็คือรสชาติใช้ได้โอเคค่ะอ่าเรามาร้านกันเกี่ยวกับกัญชาทั้งที่เรามาชิมชากันดีกว่าค่ะอ่ะ
อืม ดูนะคะ signature ค่ะ
รสชาติเป็นไงครั้งแรกปะครั้งแรกของของคุณนุ่นปะ
อืม อืมหอมใบหญ้าหวานมาก
ไม่ใช่หวานเหรอ
มีมีมี
จริงเหรอ
ใช่ใช่หวานใบหญ้าหวานไง
ครั้งแรกปะ
หอมความหอมใช่ครั้งแรก
อ่ะขอลองชิมหน่อย อุ๊ยอร่อย อร่อยจริง มันหวาน มันหวาน
แต่ว่ามันแบบ ไม่หวานแบบ ไม่หวานแบบใส่น้ำตาลอืมเราหวานสมุนไพร
ไม่หวานแสบคออืมอืม จริงค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจอยากมาลองแบบพวกเราก็คือสามารถมาได้นะคะที่ร้านชายไข่หวานก๋วยเตี๋ยวกัญชาบูอยู่ที่ เอ่อถนนทางลงหาดพยูนค่ะ ก็คือมาลองแบบชุดใหญ่จัดเต็มแบบนี้ได้ก็คือ น่า น่ามามากเลยค่ะ ทางร้านมีเมนูมากมายไม่ว่าจะเป็นชาบูชุดเนื้อหรือชาบูหมูนะคะ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวาน ใครสนใจก็แวะมาลองกันได้